ที่เราเลือกสินค้าไก่เนี่ยนะครับเพราะว่าไก่เนี่ยเป็นสินค้าที่ไปได้ทั่วโลกนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ส่งออกไปประมาณสัก 50 ประเทศทั่วโลกนะครับแต่โครงการเนี่ยจริงๆเราต้องการจะพิสูจน์หลาย ๆ เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยนะครับที่อยากจะพิสูจน์คือว่าคนไทยทำได้
อืม
นะไม่ใช่จะต้องบอกว่าดีที่สุดในโลกต้องเป็นอเมริกาเก่งที่สุดอเมริกาเก่งที่สุดยุโรปเก่งที่สุดญี่ปุ่น
ค่ะ
นะครับเรื่องหลายเรื่องเนี่ยคนไทยเราก็ทำได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ทำโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยจริงๆต้องการจะสร้าง inspiration
อืม
เป็นหลักเลยนะ
ค่ะ
สำหรับว่าคนไทยก็ทำเรื่องยากๆได้เหมือนกัน
ตอนนั้นมั่นใจไหมคะ
ก็มั่นใจพอสมควรนะครับแต่ก็มีลุ้นระหว่างทาง
อา <laughs> ค่ะ
<laughs> เราก็ไม่รู้ว่า
จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เขาจะตรวจอะไรบ้างสุดท้ายตรวจตั้ง3 ปีอ่ะ
ค่ะ
กว่าจะเสร็จอ่ะทั้งๆเราก็คิดว่าเราเจ๋งแล้วนะ
อืม
แต่ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับตอนนี้เขามา
ค่ะ
re-audit พื้นก็ตรวจเครื่องนี้ก็ตรวจตรวจมันทุกที่เลย
ค่ะ
นะครับแต่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนไทยก็ทำได้
อืม
ครับเพราะฉะนั้นโครงการเนี่ย Day one ตั้งชื่อไก่ไทยเลย
ค่ะ
ไม่ตั้งว่าไก่ CP ด้วย
อืม
ครับเราต้องการจะตั้งชื่อว่าไก่ไทยเพื่อ represent ว่าคนไทยก็ไปได้หนึ่งคือมันผสมกับการที่ว่า เราก็เป็น top 10 company in the world นะมันจริงไซส์เราเนี่ยอยู่อันดับ 7 ของโลก
ค่ะ
ถ้าถามในโลกเนี่ยปศุสัตว์ที่ทำเนื้อสัตว์เนี่ยเราอยู่อันดับ 7 โอเคเราก็คิดว่าเรามีภาระหน้าที่ในฐานะบริษัทใหญ่
ค่ะ
สำคัญกว่านั้นเป็นบริษัทจากประเทศไทย
ค่ะ
ทำยังไงที่จะมาให้คนไทยมีชื่อเสียงบนเวทีระดับโลกได้
ค่ะ
อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของคนไทย แล้วลิงก์กับตัวบริษัทเรานะครับก็เลยเป็นเนื้อไก่แล้วก็เป็นกับรสชาติกะเพรา
ค่ะ
นะครับเพื่อ present ความเป็นไทยมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ค่ะ